สวัสดีเพื่อนๆชาว crypto ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมแชมป์ I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และบิตคอยน์มาสรุปเพื่อนฟังครับ โดยวันนี้เองเนี่ยก็จะมาอยู่กันในช่วงอัปเดตข่าวรวมถึงอัปเดตกราฟบิตคอยน์เนาะประจำวันที่ เจ็ด นะครับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งแน่นอนวันนี้วันจันทร์วันแดงเดือดครับ โอ้โหเมื่อคืนบิตคอยน์หลุดลงมาแล้วหลังจากที่ เมื่อวานเมื่อวันเสาร์นะครับเราได้มีการอัปเดตเนาะว่าตัวกราฟของ เอส แอนด์ พี เนาะที่เรามีการอัปเดต Bitcoin เทียบกับหุ้นต่างประเทศต่างๆเนี่ย เอส แอนด์ พี เซ็ต อะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีการเปรียบเทียบในส่วนของกราฟ แล้วก็เห็นว่าทุกครั้งเนาะอย่างเช่นกราฟ เอส แอนด์ พี เนี่ยเมื่อเวลาที่กราฟขึ้นเนาะ Bitcoin ก็มักจะขึ้น เมื่อเวลากราฟมันเริ่มมีการทิ้งลงนะครับ Bitcoin ก็มักจะ correlate เนี่ยลงตามนะครับเนี่ยเวลากราฟขึ้นถ้าเราถ้าเราเอา เอส แอนด์ พี มาเทียบนะครับเอา กดกราฟ เอส แอนด์ พี นี่ มาเทียบกันเป็นสเกลนะครับแล้วก็กดเป็นบาร์ขึ้นมาแบบนี้ เป็น candle ขึ้นมาแบบนี้ นี่ครับแล้วก็มาดูเปรียบเทียบกันเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยเนาะช่วงที่ เอส แอนด์ พี ขึ้นใช่ไหมราคา Bitcoin ก็จะขึ้น เอส แอนด์ พี ลงราคา Bitcoin ก็จะลงนะครับเห็นปะช่วงขึ้นก็ขึ้นตามช่วงลงก็ลงตาม เราก็เลยค่อนข้างจะสังเกตพฤติกรรมเนาะว่าเออตั้งแต่วัน วันช่วงวันเสาร์แล้วว่าค่อนข้างน่ากลัว เพราะว่าเราได้เห็นตลาดหุ้นทั่วโลกครับจากเรื่องมาตรการภาษีกำแพงภาษีที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนาะเราก็เห็นแล้วว่าตลาดอเมริกาทุบตลาดจีนทุบนะครับเซ็ตบ้านเราก็ทุบ ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่เรามองว่ามันมีความเสี่ยงมากๆเลย ถ้าเกิดว่ากราฟบิตคอยน์เนี่ยหากมันหลุดนะครับในส่วนของโซนต้านนะครับที่เป็นเส้น trend line ตรงนี้นะครับหลุดลงมาแล้วเนี่ย เนาะถ้าเราดู time frame day ก็คือแท่งนี้ใช่ไหมแท่งเมื่อวันเมื่อวันอาทิตย์ที่เทลงมาเนี่ยหลุดลงมาแล้วเนี่ยก็มีความเสี่ยงครับที่ ที่ราคาจะไหลลงไปสู่แนวต้านถัดไป ซึ่งเอ้ยแนวรับถัดไป ซึ่งแนวรับถัดไปเนี่ยก็จะอยู่ในโซนกรอบนี้เนาะซึ่งเราจะเห็นเลยจุด peak ๆเลยของกรอบเนี้ย ก็จะอยู่ช่วงประมาณ หกหมื่น กว่าๆเลย ซึ่งเป็นโซนด้านล่างนะตอนนี้ลงมา เจ็ดหมื่นหกพัน แล้ว ซึ่งเราบอกได้เลยว่าก็ค่อนข้างเสียว แต่ว่าเนี่ยครับนี่เราได้เห็นแล้วเนี่ยการทิ้งดิ่ง ลงมาของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่บอกต้องบอกว่าเนี่ยทิ้งดิ่งโหดมากๆครับเปิด gap ทิ้งลงมาเลยนะครับก็เป็นจุดหนึ่งเนาะที่ที่ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังละกันสำหรับช่วงนี้นะครับใครที่ ถือ Bitcoin อยู่อย่างถ้าเป็นถือระยะยาวอย่างผมเนี่ยผมก็คือระยะยาวเนี่ยเราถือเก็บ spot มาใช่ไหมเราก็มองแล้วว่าเออถ้าเป็นเก็บ spot เนี่ยเดี๋ยวลงมาเราก็อาจจะเริ่มช้อนอีก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการเก็งกำไรเนี่ยเราพูดไปแล้วว่าเรายังไม่อยากเล่น เพราะช่วงนี้ถ้าเกิดยังไม่รอการเบรกกรอบ ตรงนี้เรายังไม่เล่น long อยู่แล้ว ถ้าสมมุติหลุดมาใครมีของอยู่แล้วใครที่แบบเข้าเพราะว่าเราเน้นเรื่องของ risk reward ratio เข้าไป ตรงนี้พอหลุดลงมาก็ต้อง stop loss ออกนะครับก็ต้อง stop loss ออก อันนี้ก็ลองดูแล้วกันครับ เป้าต่อไปที่เรามองมันสามารถไหลลงมาได้ถึงประมาณ หกหมื่นห้าพัน เลยนะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ ก็ต้องเรียกได้ว่า ตลาดแบบนี้ครับ นั่งซึมๆกันยาวๆทำอะไรไม่ได้ จะหนีไปเล่น short ก็อันนี้ก็ไปพิจารณาความเสี่ยงกันดู แต่โดยปกติแล้วเนี่ยผมผมก็มีเล่น short บ้างเป็นระยะสั้นๆนะเก็งกำไรระยะสั้นไปแต่ว่าในภาพใหญ่ๆผมไม่ค่อยชอบเล่น short เพราะว่าเวลาบิตคอยเวลามันกลับตัวขึ้นมันเนี่ยมันขึ้นเร็วลงเร็วใช่ไหมบางทีลงแป๊บเดียว ที พี ไม่ทันอีกขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยก็ ลองพิจารณาความเสี่ยงดูแล้วแต่สไตล์นะครับอ่ะทีนี้ ผมปิดไอ้กราฟนี้ก่อนเนาะก็โดยรวม Bitcoin เนี่ยครับก็ยังมองว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาพถ้าเรามาดูในส่วนของ ของโครงสร้างกราฟเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตอนแรกเรามองว่า wave สี่มีโอกาสจบตรงนี้ได้ใช่ไหมแต่ว่าเราจะรอ confirm โดยการที่ break out ออกไปแต่ว่าอันเนี้ยก็เห็นชัดแล้วว่ามันก็ทำ โครงสร้างที่เป็น lower low ลงมาต่อนะครับเป็นลักษณะของอ่ะอาจจะเป็นขึ้นหนึ่ง สองใช่ไหมสาม สี่เดี๋ยวลงห้าอีกขาหนึ่ง อาจจะเป็นลักษณะ diagonal ที่เป็น expanding diagonal ลงมา ก็ นะครับรอไป <laughs> ก็รอไปยังทำอะไรไม่ได้ตลาดไม่มีจุดให้เล่นเราก็ไม่ต้องเล่นครับตลาดมันเป็นแบบนี้เราก็ ถือว่าเป็นช่วงเวลาพักผ่อนไปใครยังไม่มีท่าเต้นเก็งกำไรก็ชิวๆเนาะทีนี้อ่ะมาดูตัวต่อมาครับ Ethereum อ่ะ Ethereum หลังจากที่เรา เรามองกันว่ามันจะลงไปถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะที่เป็นแนวรับแนวแรกตอนนี้ถึงแล้วนะครับอ่ะถึงแล้วทำไงต่อ ถึงแล้วเราต้องรอหาจังหวะการกลับตัวซึ่ง ในกราฟก็ไม่มีเลยครับในกราฟยังไม่มีเนี่ยเราไม่เห็นแท่งเทียนกลับตัวอะไรทั้งนั้นเรายังไม่เห็นการวิ่งโครงสร้างเป็น sideway อะไรมาเลยก็ ลองดูว่ามันมันก็อาจจะยังไม่ใช่ไม่ใช่จุดเนาะแล้วยิ่ง btc ตอนเนี้ยหลุดมาแล้ว btc หลุดมาแล้วแบบนี้ btc มีโอกาสร่วงต่อ ต้องบอกเลยว่าออคอยหลายตัวก็ ผมพูดจริงๆอะว่าใครจะเก็งออคอยช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงน่าเล่น เราพูดกันมา ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วเนาะว่าออคอยช่วงนี้มันเป็นขาลงชัดเจนมากๆอะ บางตัวก็คือแบบ ยังไม่มีภาพเล่นเลยอะ ดังนั้นก็ต้องปล่อยเพราะว่ารอบรอบที่แล้วเราลุ้นเมื่อต้นปีไปใช่ไหมออคอยหลายตัวเริ่มตั้งทรงเราก็ลุ้นไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบางตัวก็ขึ้นไม่ถึงเป้าบางตัวก็ขึ้นไม่ถึงเป้าแต่แน่นอนพอตัวที่ไม่ขึ้นไม่ถึงเป้าเนี่ยเราต้องขายออกเพราะว่าแนวโน้มมันเริ่มกลับเป็นขาลงแล้ว ดังนั้นช่วงนี้ ตัว Ethereum ก็ยังคงไม่น่าเล่นครับแต่ว่าเนี่ยตอนแรกกะว่าถ้าลงมา หนึ่งพันห้าร้อย เดี๋ยวมีลักษณะการกลับตัวผมอาจจะซื้อเพิ่มอีกไหมหนึ่งเพราะ Ethereum อ่ะ ผมยังไงก็แล้วแต่ตัว Ethereum เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่ามันมีโอกาสที่ราคามันจะกลับไป rebound ได้อยู่แล้ว ต่อให้บางคนอาจจะมองว่าพื้นฐานเปลี่ยนจากการที่มันเปลี่ยนเป็น พี โอ ดับเบิลยู มาเป็น พี โอ เอส ใช่ไหมหรือว่าบางคนก็มองว่าเออ Ethereum มันเฟ้อไปแล้วแต่ผมมองว่า Infrastructure หลายอย่างเนี่ย Ethereum มันก็ยังเป็นเป็นผู้นำอยู่ ที วี แอล ก็ยังสูงสุดอยู่นะครับอ่าตอนนี้ Solana นี่ Active User แซงไปแล้วนะ โอเคนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูตัวเก่ากันบ้างผมอัปเดตเร็วๆเนาะเนี่ยมี ADA มีครับมีตัวอะไรที่เราดูไปดูว่าตอนนี้สภาพเป็นยังไงอ่ะเหรียญครับก็มีเพื่อนขอเข้ามาเหมือนกันเหรียญครับครับเรามาดูกันบ้างเหรียญครับเนี่ยคือจริงๆต้องบอกว่าแผนผมอะคือรอรับที่โซนห้าสิบกับหกสิบ หกสิบสองเนาะซึ่งผมเองก็ซื้อไปอันนี้หลายคนน่าจะรู้แล้วผมก็ซื้อไปผมซื้อตั้งแต่โซนเนี้ยลงมา หกสิบเอ็ดจุดแปด แรกผมก็ซื้อแล้วเด้งขึ้นไปไม่ผ่านนะมันลงมาอีกผมก็ว่าจะซื้ออีกแต่ปรากฏว่าไม่มีการกลับตัวเลยในโซนเนี้ยเห็นปะไม่มีการกลับตัวนั้นเลยแล้วก็ลงมาซึ่งแน่นอนครับถ้าลงมาแบบนี้แล้วยังไม่กลับตัวอีกที่ สี่สิบเอ็ดจุดสาม ผม stop loss ออกนะครับ อันนี้ผมเตือนทุกครั้งนะว่าถ้าเกิดว่าเราจะเทรดในลักษณะของการเก็งกำไรอะ Money Management ต้องมีแล้วก็อันเนี้ยเมื่อมันไม่ได้ก็ควรจะ เอส แอล ออกถูกปะก็ควรจะต้อง เอส แอล ออกมานั่งดูเก็บทุนไว้ก่อนนะครับเพื่อจะรอเล่นรอบถัดไปแต่รอบเนี้ย ดูแล้วความหวังค่อนข้างน้อยนะครับด้วยความที่ว่าช่วงเนี้ยคนก็ อ่ะคือเหรียญครับมันก็เป็นเหรียญที่ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้มีอะไรออกมาใหม่ story เรื่องหุ้นเรื่องอะไรช่วงนี้ก็เงียบไปอีกแล้วเพราะก่อนหน้านี้ก็จะเล่นเรื่อง story ที่เป็นเกี่ยวกับตัว ไอ พี โอ ใช่ไหม แล้วก็ตลาดแบบเนี้ยตลาดแบบเนี้ยคือผมถามจริงเหอะใครจะมากล้าออก ไอ พี โอ วะ ใช่ไหมบริษัท เราได้เห็นแล้วอ่ะมี บริษัทอะไรนะลงทุนแมนใช่ไหมครับที่เพิ่งออก ไอ พี โอ ล่าสุดก็โอ้โหราคาลงยับเลย มันมาในช่วงตลาดแบบเนี้ย ราคาหุ้นจะไม่เหลือเอาผมบอกเลยนะครับราคาหุ้นจะไม่เหลือเอาดังนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องมานั่งดูกันต้องมานั่งพิจารณากันว่าโครงสร้างมันจะเป็นยังไงต่อแต่ถ้าทางโอกาสที่จะเป็นเวฟหนึ่งลงเวฟสองแบบนี้ โอกาสเริ่มยากมากๆแล้วนะครับ โอกาสเริ่มยากมากๆแล้ว เราเราคงต้องรอต่อไปยังยังคงไม่น่าเล่น นะครับแบบนี้ถ้าผมผมซื้อไปแล้วผมถือว่าผมซื้อไปแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าลงมา สี่สิบเอ็ดจุดสาม ผม เอส แอล ออก ไม่มีเหตุผลที่ต้องถือต่อครับในเมื่อมันผิดแผนเรานะครับอ่ะมีตัวไหนน่าดูอีกบ้างตัวไหนน่าดูอีกบ้างอ่าเรามาดู อ่าอย่าง อ่า XRP แล้วกันอ่า XRP เนาะก็ เราก็มองไปแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะลงขา C ต่อเนี่ยเป็นลักษณะของ A ขึ้น B แล้วอย่าลงขา C ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเริ่มที่จะทิ้งหลุดลงมาแล้วนะครับ เนี่ยแนวก็ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นแนวที่อาจจะต้องมานั่งพิจารณาดูเนี่ยประมาณ สี่จุดห้าแปด สี่จุดห้าสามแปด แถวๆนี้เนี่ยประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ยังคงต้องรอครับยังไม่มียังไม่มีจุดเล่นนะครับเนี่ยก็เป็นจุดเดิมที่เรามองว่าเนี่ยเนี่ยเห็นปะตัว โอ พี เนี่ยหลุดหลุดหลุดแนวรับไปอีกแล้วเนี่ยเห็นปะที่บอกบอกยังไม่น่าเล่นหลุดแนวรับอีกแล้วเทรนเป็นเทรนขาลงชัดนะครับ ก็อ่ะ BNB ก็อีกตัวใช่ไหมที่เรามองว่าตรงนี้เป็นโซนต้านเนี่ยน่าจะ rebound ลงมาต่อให้มันแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่แข็งกว่าตลาดพอสมควรเนาะ ก็อันนี้ก็เสียทรงเหมือนกันโซลาร่าโซลาร่าเป็นไง นี่ครับโซลาร่าเนี่ยก็มองว่าลงมาได้อีกที่เรามองเนี่ยตอนนี้ก็ลงมาตามนี้แหละลงมาในโซนรับพอดี อาจจะมีการ rebound บ้างถ้าเกิดลักษณะนี้เนาะเรามอง rebound เป็นขา B ขึ้นไปที่เป็นโซนแนวรับในภาพใหญ่ประมาณประมาณหนึ่งร้อยใช่ไหมครับตอนนี้ก็เนี่ยตอนนี้เก้าสิบเก้านะครับ ก็มองว่าแถวๆนี้อาจจะเป็นโซน rebound ได้แต่ต้องลุ้นเพราะว่าเรายังไม่เห็นโซนกลับตัวเลยเราอาจจะต้องรอแท่งเทียนกลับตัวนิดนึงนะครับถ้าเราจะเล่น ก็ประมาณนี้ภาพรวมตลาด crypto ต้องถือว่า แย่มากๆนะครับแย่ แย่แบบ ถ้าเราพูดจริงๆก็เหมือนมีโอกาสกลับไปเป็น bearish ได้เลยนะเหมือนมีโอกาสกลับไปเป็น bearish ได้เลยยังไงก็ระวังกันนิดนึงแล้วกันครับสำหรับช่วงนี้ btc ยังคงในภาพรวม btc ก็ยังคงค่อนข้าง แข็งนะครับ btc ในภาพรวมก็ยังคงค่อนข้างแข็งกว่าตัวอื่นพอสมควรนะครับแต่ว่าออคอยเนี่ยยับนะครับยับ <laughs> อ่านะครับอืมนี่ดูเสื้อซะก่อน เออวันนี้ก็ทำหน้าเหยเกไปก่อน ก็นั่นแหละอ๋อวันวันวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนมากนะครับพอดีเข้ามา บอกเรื่องไอ้ ที่ผมปวดท้องอืดเนาะ ก็มีความเป็นไปได้ครับว่าเพื่อนก็บอกมาแล้วว่าอาจเพื่อนๆก็บอกแล้วว่าอาจจะเป็นกรดไหลย้อนผมก็ว่าเป็นไปได้ผมอาจจะเป็นกรดไหลย้อนก็ได้เพราะว่า เมื่อวันอาทิตย์ก็หลังจากที่ไปพูดที่งาน Bitcoin Addict มาเนาะก็วันเสาร์กลับมาแล้วก็วันอาทิตย์ผมก็ป่วยไปเลยหนึ่งวันครับก็เลยก็เลยไม่ได้เห็นมาอัปเดตกันซึ่งเป็นวันที่ลงลงหนักซะด้วยนะแต่ว่าโหผมป่วยอยู่แล้วก็จริงๆท้องก็ยังมีปัญหาเลยครับยังรู้สึกว่ายังอืดๆอยู่ยังแบบผมไม่เคยท้องอืดมาก่อนเลยนะนี่เป็นครั้งแรกที่รู้ว่าเออท้องอืดมันแบบแบบนี้นี่หว่าท้องอืดก็ โอเค เดี๋ยวจะลองปรับดูเพื่อนแนะนำเพื่อนเพื่อนมีแนะนำ ไอ เอฟ มาเพื่อนมีแนะนำแบบให้แบบไปเดินย่อยเดินอะไรเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเปลี่ยนพฤติกรรมดูครับเพราะว่าจริงๆสิ่งหนึ่งที่ผมเปลี่ยนในช่วงนี้คือผมปกติเนี่ยผมจะกินข้าวเนี่ยผมจะกินข้าวช่วงดึกด้วยนะครับก็คือ คือเขาเรียกว่าอะไรดีสมัยก่อนเนี่ยผมจะกินแบบ ผมตื่นค่อนข้างสายผมก็กินประมาณเที่ยง เนี่ยไหมเย็นแล้วก็กินดึกเลยนะครับก็กินแบบหลังสามทุ่มอ่ะ แต่ว่าพอช่วงเนี้ยผมเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมชีวิตด้วยครับคือผมตื่นตื่นนอนค่อนข้างเร็วคือผมตื่นหกโมงเนี่ยตื่นมาก็กินข้าวเช้าแล้วก็กินข้าวกินข้าวเที่ยงแล้วก็กินเย็นหลังนั้นตอนดึกไม่กิน ก็เลยไม่รู้ว่าพอเราเปลี่ยนแบบเนี้ยมันอาจจะว่าด้วยก่อนหน้านี้ผมใช้ชีวิตเป็นอย่างนั้นมาเนาะพฤติกรรมเป็นแบบนั้นพอเรามาเปลี่ยนพฤติกรรมการกินให้มันจริงๆมันควรจะดีขึ้นใช่ไหมให้มันดีขึ้นแต่ปรากฏว่าอ่ะ กลายเป็นท้องอืดท้องเฟ้อไปได้อาจจะเป็นช่วงแรกของการปรับสภาพร่างกายก็ได้ นะก็เลยยังไม่อยากคิดว่าเป็นกรดไหลย้อนหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ดีขึ้นในสองสามวันนี้ผมคงอาจจะต้องไปหาหมอแหละ นะครับก็อาจช่วงนี้ผมอาจจะมาสายๆนึงเพราะว่าไม่ไหวจริงๆครับค่อนข้างโทรมมากๆแบบมันมันตื่นไม่ไหวมันปวดท้องมวนท้องไปหมด เดี๋ยวจะ รีบหายแล้วกันสำหรับช่วงนี้ แล้วก็ ไม่มีอะไรจะเตือนครับช่วงนี้ก็อยากจะให้ระวังกันนิดนึงเพราะว่าตลาดตลาดไม่ดีมากๆเนี่ย เอส แอนด์ พี ลงไปแล้วใช่ไหม เซ็ต เซ็ตเป็นไงบ้างเซ็ตนี่ ไม่เหลือนะครับ <laughs> เซ็ตนี่วันนี้ก็ไม่เหลือนะครับพันหนึ่งแล้วอ่ะเออหลุดพันสองมาพันหนึ่งแล้วอ่ะ ก็ เรามองเป้าไว้พันพันหนึ่งใช่ไหมพันหนึ่งนี่เลขกลมๆนะขำๆมองไว้เฉยๆไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ก็ ลงมาแล้วนะครับก็เป็น เป็นอันนึงหรือเปล่าที่เมื่อเมื่อเช้ามีคลิปของอาจารย์ตั้มที่ออกกับ พี เค Trader เนาะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ผมไปฟังมาก็ค่อนข้างดีอาจารย์ตั้มก็เล่าว่าเออมันอาจจะเป็น อาจจะเป็น มุมที่ มุมที่ทรัมป์เนี่ยเขาอาจจะเล่นให้ตลาดหุ้นมันพังหมดเลยหรือเปล่าเพื่อจะ reset นะครับ reset ระบบการเงิน ต่างๆหรือเปล่าแต่ก็เป็นมุมที่อาจจะ อาจจะโอเค อาจจะเออเขาทำกันขนาดนี้เลยเหรอผมก็นั่งฟังผมก็เออทำขนาดนี้ได้เลยเหรอแต่ว่าอ่ะมันก็เป็นเป็นเป็นมุมมองหนึ่งแล้วกันอยากให้เพื่อนๆไปลองฟังดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ นะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้เดี๋ยววันนี้ผมคงเองต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot สวัสดีครับ